สิกินน้ำแม่ตุ้ย สบายดีปะลุงก่อน ร้อย พ่อเมื่อวิทย์พี่น้องนางก็สิเปลี่ยนเป็นคนละคน ร้อย สบายดีปะลุง อืม มันเป็นตาสั่งเลยพี่น้อง ดีสุดมื้อนี้นะเอาจนได้ สบายดีพี่น้องอยากกินเฟอว่าซั่น ก็ยังบ่ได้เวลาออกไปงัดเฟอซ้ำ ทุยาปะลุงเฮ็ดอันไหน ให้ไว้คันอยากเฟอนะ เอา พอเมื่อก็สิเป็นสีเหงาคิดฮอดพี่น้องถามแม่ก่อนหยุดหยุดหยุดออกนอกนะแม่จับมือ อย่าโออย่าเอ เฮ็ดอะไรแม่เปิดแม่เปิดกล้องมาเฮ็ดอะไร
ตาตาดีตาหุ่ม
โอ้ยลอยไปกินเพอ
ดีเดอ
กินเพอน้ำลอยเด้อ
ดีตาตาตา น้องนาดี
มาพี่พี่พี่
ตาตาดูดูมาดีนุ
มาทางพี่มาจับมือมามาอย่าหลดมา แดดอ่อนๆยามแรงๆพี่น้อง มีหั่นเผลอพี่น้อง ออกมาใหม่อีกแล้ว เราขายเพออยู่บ่ลอย แม่นเราขายแต่มาม่ากับข้าวเปียกบ่ มีบ่เฟอมีบ่ กินนี่ เฟอเท่าใด สหาพันโอ้ แล้วตังนั่งตัวใดลูกนั่งตัวใดมานั่งพี่ลูกมานั่งพี่ มานั่งตัวพี่ลูกมานั่งตัวพี่ มานั่งตัวพี่ สบายดีพี่น้อง
ตาตาดีตา
ถ้าบ่มีพ่อก็สิเป็นคนละคนเลยแหละพี่น้อง ตอนนี้นางกะโอ้เพื่อสวยเศร้าหาเอาเลย
ว่าตา อันนี้ใต้น้อง
มันตั้งน้อยพูดได้นี่เนาะแม่เจ้าเสียน่ะ กินเพื่อขังทางพี่น้อง นานๆทีกับหมูติตาว่าสิมากินงัดแต่พูดแหละ พ่ออยู่แล้วลูกวุ่นวายโพด อย่าเห็นนะลูกแพงแม่ดูแพงแม่ดู อ้าว ไปพ้นต้นหนาวพี่น้องเอ้ยสีลมๆมาแล้วอากาศเออเย็นอยู่นอก ส่งเด้อส่งเด้อ มีแต่คนถักมาถาเกิดลูกบ่ว่าซั่น ว้า
ตาตาดูดี
ว ยาแม่เชียนหายแม่เชียนหาย สิบ้ายังแม่ฮะก็เปิดกล้อง
ตาตา
อย่าดื้ออย่าดื้อ มันมุมมันจอมพี่น้องเดินเผยเพอ ว้าว บ่เห็นถ้วยเผลอซ้ำพี่น้องโต๊ะมันต่ำเบิ่งเบิ่งกินซี้นเนาะ
อืมจำจี
ลมๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินเฝอนำมุทิตาเด้ออืมผักพี่น้องถ้วยสองหมื่นสองหมื่นห้าพี่น้องเบิ่งลองกินผักขาวทองก่อนผัวพากินเฮียนกินก่อนพี่น้องแต่ว่ามันดีนะลูกอะซี้นนี่อะซี้นบ่ได้หลายคืออยู่บ้านเราแล้วลูกมันเป็นซี้นงัวมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตัวตะ
บ่บ่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไปหั่นอะซี้นนี่อะอืมกัดกะปิก่อนจักบาทอย่าบายนะลูกมันเปื้อนน่ะโอ๊ยอืมหมากเผ็ดพอดีคำอืมมันกินเผลอมันเด้อเอาลูกอะ
จำเจียน
ลองกินข้าวทองพี่น้องอะลูกอะ
ไปไปเหี่ยว
นี่
เช้าแล้วปวดเหี่ยว
อย่างนี้บ่แล้วบ่เช้าแล้วปวดเหี่ยว เราจะกินบ่ทอดตอนเพลิน
กิน ลูเจดาดอดอดอโน
เอาลูกชิ้นก่อนซะ
หนูเอาอันนี้
บ่บ่พักอันนะ เอาลูกชิ้นนี่อย่าบายอย่าบาย่
นี
พักกะหล่ำนี่เอาบ่
เอา
อืม
เพราะ
เบิ่งเบิ่งแม่สิตัดให้
อะ
ไงโอ๊ย กินบ่ตอนเพอ
อืม
อ่ะเพอเพอกับลูกศิษย์นะ
อืม
อืม
อร่อย
อร่อย
อืม
อืม
จีได้
มาอีกบัดนี้เบิดแล้วป้าลุง อืม กินลูก แซ่บบ่
อืม
โดยแล้วว่าลูก โดยว่าดู
ต่อ
บ่
น่าจะเต็มอีน้ำเตอ
<laughs> มันยังอยู่นี่ไม่เอาให้เอามาอีกก็กินบ่เบิด มาก่อนมาก่อนขอไปกินกับมาไม่ซื้อให้อีกขอไปกินน้ำไม่ตุ้ยไว้ไว้มาพี่
จิ้มอันนี้
มารถนะโอ้ย กินหยังกะยามาพี่ก่อน มากินอีกนี่แม่เอาให้นี่ มีอันคนมาแวะพี่น้องก็เลยว่าทักทายคนหูจัก โหลดได้มาเด้อมาเด้อ หยิบมาลงมามา มันมีแต่ถั่วงอกแล้วนี่ แล้วบ่อิ่มบ่เพ้อถ้วยหนึ่งนะ
เอาจิ้มนะจิ้มเนื้อแต่จิ้มอีเดินนั่น
เออมื้ออื่นจะมากินอีกลูกมื้อนี้เอามาแล้วมันสิกินบ่เบิดมันสิเสียดาย
เนื้อแต่จิ้มอีนะหนูเดินน่ะ
เบิ่งก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องอ้าโถ สืบต่อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเฮ้ย
กับข้าว
หายิ้มตรงตัน
ไข่พะโล้ปนปลาลวกผักแกงหน่อไม้โอ้อย่าเอาไปดิเลยลูก ต่อสืบต่อพี่น้องไปกินเพื่อกันนางหมู ตอนนี้คนขายลูกมากินข้าวนำกันได้แล้วพี่น้องมีแห้งเติบบ่แม่
จีดูจี
อืม
เออมีแห้งเติบ
จี
อืมดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เอฟ ซีถามมัน
จีดูจี
เบอร์ห้องเขาแม่
ดูจีดูจี
หนึ่งหนึ่งสอง
ดูจีดู
แต่เบอร์เตียงกับเบอร์ห้องก็แสนเดียวกันน่ะเนาะพอเป็นห้องพิเศษเนาะ
จีดูจี
เบอร์เตียงเขาบ่ได้ใส่เขาใส่แต่เบอร์ห้อง
จีดูจี
มืออื่นเลขออก หวยไทย พันดีๆเด้อ คอย ขอคืนหน่อยเด้อไปกินสถานพ่อได้เงินอันค่าห้องคืนนี่
สิขาห้องคืนยังขาดจ่ายไปแต่ละมื้ออยู่นะ
ขายมขายยาเลยน้องจะมา
ขาชุกขายาแล้วเผื่อสิได้มือ
ก็ชื่ออยู่ชื่อกินแล้วมาปีแล้ว
อืม
น้องอันนอน
โอ้ยหยุดหยุดหยุด
ไม่ได้รายจ่าย
เอาน้องอัน
ตัวป่วนกับพ่อบ่อยู่กับบ่ป่วนมาได้พี่น้อง ก็เติบหนึ่งอยู่เออเอามา หยุดหยุด
อืม เรียนอยู่ลูกล่ะ
ไปดิอยู่โอ้โอ้ขมุขมุ
บ่ให้ลูกล่ะ ขโม
โอ้โอ้โอ้
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เอออีแม่ขอโทษแม่บ่ได้ให้แม่บ่ได้ให้
แม่คือบ่อยากขอโทษแต่ว่าแม่คืออยากเต็มโลดว่าบาทหนึ่ง แม่แต้มใกล้ๆมึงดูจักบาท
คนแห่งบ่มีพ่อแห่งกระวอนอยู่ แห่งไปหาเรื่อง
กวนตะกี้นะคะบ่ขอโทษมันอย่างน้ำลังค่ะนะขอโทษอันแม่ขอโทษอันแม่ กูขอโทษมึงมามึงยังขอ กูเรียกมึงพอตาย
อ่ะแม่ตอนหมูยาย
กินโลด
อำลาพระจากเด้อเพียงเด้อเบอร์ห้องหนึ่งหนึ่งสองพี่น้องเบอร์เตียงบ่มีหยุดหยุด ของหลิน ขอให้โชคดีกันนะจ้าพรุ่งนี้มื้ออื่นตื่นมาสิ บอกความฝันสุฟังพี่น้อง คันสิฝันดีได้